อะไรพี่ ขอซื้อไวเบหน่อยเอ้ยขอซื้อเบเจนหน่อย
ไปตีดิ ไม่มี
โอ้ คิดถึงแต่ต้องทน เพราะเราสองคน ไม่ได้เป็นอะไรกัน พี่ตีมเพชรเจ็ดอ่ะ
อันนี้ร้องเพลงคิดถึงใครปะเนี่ยอันนี้
ร้องเฉยๆพี่อยากร้อง
ร้องเพลงได้คิดถึงใครปะอันนี้
ใช่พี่ร้องเฉย
อ๋อร้องเพลงได้นะแต่อย่าร้องไห้
ๆ
คิดอะไรก็ได้นะแต่อย่าคิดไปเอง
บอกตัวเองหรือเปล่า
ตลกเขาไม่ได้กันถึงตายนะเว้ยมึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ย
ขอเงินแดงหน่อย
ยังไม่อยากเฉลยไว้เธอ เคยเข้าใจ
ขอเงินแดงหน่อย200
โอ้งอมว่ะไม่มีเพชรเจดเนี่ย
พี่ติมเอาของพี่
พี่จะเตียง
อ่ะ
ขอเงินแดงหน่อย200
เปล่า
เป๋า151
แจกของอะไรเต็ม
หืม
แจกอะไร
เอา ของขึ้นไม้ให้น้องพี่
ตีได้เลยปะตีได้เลยปะ
ได้ขาดแค่ไวเบ 4 เม็ด
อะไร อ๋อ
ผมต้องไปหาไอบีอ่ะเดี๋ยวผมไม่
ตีบูใช่ไหม
มันได้บูแล้วพี่เอาของขึ้นไม้ให้น้อง
ผมทำบูมาแล้วพี่ ผมตีมาเอง
ไปหาซื้อดิไปหาซื้อดิไป
ไวเบ4 เม็ดอะ
เออไปหาซื้อมาโยกไป
ขาดแค่ไวเบ
ได้พี่ได้
ซื้อมาเลยแต่มึงรับดิเดี๋ยวกู รับเลย
ผม
ตีเลย
หาเงินแป๊บนึงพี่เอาของในตู้ขายก่อน
ขาดอะไรบ้างอะ มีทุกอย่างใช่ไหม
ไอ้
ขาดพวกอะไรบ้างที่ขึ้น
ที่ขาดนะพี่เดี๋ยวผมไปดูที่โต๊ะนะ
ตัวเลขอะไรนะ
1958
พี่มีโพโตเนียมขายเปล่าได้ตีทีเดียว
ใครพี่หรอพี่เพิ่งบอกว่าพี่ขาย
ใช่
ไอ้เต็มขายโพสต์ขายปูเตเนียมหน่อยเนาะมีโคตรเยอะเลยอยากขายวะ
แก๊งไปเมื่อวาน กระเป๋าอะไร
มีเหมือนกันว่ะพี่
พี่ตามเตือน
น้องคนนี้เขามีขายเนี่ยพลูโตเนียม
เท่าไหร่พี่เจขายเท่าไหร่อัน500,000ใช่ไหม
เขาจะซื้อหรือเปล่า
โอ้ แพงเกินขายใครแพงเกิน
ขายพลูโตเนียม
วันที่เอา
พลูโตเนียมเขียนไงวะพี่พลูโตเนียม
วันที่เอาเศษไม้มาแลกตังค์อ่ะจำได้ก่อวะพี่ฮะแพงเกินเม็ดละ500,000
อ๋อจำได้จำได้
เออ
เรื่องกระเป๋าเบอร์แล้วเพชรเจ็ดไปก่อนยาวไหม
ขายดีกว่าขายโปรตีเนียมดีกว่าชิวๆขายโปรตีเนียมครับ140,000ครับมีใครซื้อปะตรงเนี้ย
กระเป๋าอะครับ 1524 แพงเกิน
140,000ครับมีใครซื้อไหมครับตรงนี้
ขายพลูโตเนียมครับ
ลดให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรครับคุยกับใครครับคุยผมเหรอ
ครับคุยกับคุณนะครับ
รถอะไรครับไปถึงพูดอะไรครับอันนี้รถอะไร พลูโตเนียมเหรอครับ
ลดอ่า ครับผม
ผมลดให้เป็น หนึ่งไอ139,998
999
98น้องลดให้2
โอเคโอเค
บาท
ก็ถือว่าลดแล้วเนาะ
ใช่
แพงเกินไปหรือเปล่าคะคุณ มันพอจะลดได้อีกไหมครับพอดีเราแบบ
ราคามัน 150,000ไงราคามัน 150,000
ขายขายพลูโตเนียม150,000ครับ
เป็น
เออ
พี่เต็มเขาราคาเท่าไหร่ครับพี่ตอนเนี้ย
พี่เจษขายเท่าไหร่พี่
พลูโตเนียมอ่ะ
ไอราคามันถึง140,000เลยเหรอพี่ฮะ มันขายขี้โกงโอ้ย
ประมาณ 140,000
แก๊งเดียวกันปะวะ
ฟังหัวแก๊งเนี่ยครับ
โอ้
แก๊งเขาก็พูดอยู่
เอาเศษ emerald ไปตีเองไหมล่ะจะได้กลายเป็นพลูโตเนียม
ขายขายให้130,000ครับเอาไหม ครั้งสุดท้ายละ
ก็ต้อง
ไม่ถูกนะเนี่ย
เอาครับเอา
เอากี่เม็ดครับ
อาจจะติดติดก็ได้คุณตัวเนี้ยเขาอาจจะเจอมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตี 700 เหรอวะมึง
เอาสอง เอาสองอันครับมีตังค์แค่นี้อะ
ครับผมเลข1535ครับ1535ครับ
อันนี้พอจะจ่ายแทนค่าโปรโตเนียมได้ไหมครับ
260,000ครับทั้งหมด
จ่ายไปแล้วครับจ่ายด้วยเมื่อกี้
จ่ายอะไรครับคุณให้มาผมให้มา ไม่ครบครับไม่ครบขาดครับขาด
ขาดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ พี่ชายขายโพโตเนียมใช่ไหมพี่
260,000ใช่ครับ
ใช่ผมซื้อ2 เม็ดได้ไหมเท่าไหร่ครับ
2 เม็ด
เดี๋ยวโหลดตังค์ก่อน
300,000 ครับ เม็ดละ150,000เอาไหม
เมื่อกี้ผมเห็นพี่บอกขาย140,000
แล้วผมอยู่ที่ผมเป็นคนถือไงผมจะขายใครก็ได้150,000 140,000
ขอ140,000ได้ไหม
140,000ได้ ไปกดตังค์มาดิ
เอา
2 เม็ดอะ
ได้ครับพี่ครับ
คนหลุด
กระเป๋าอะไรครับ
1535ครับ1535
ลดได้อีกไหมครับ
ไม่ลดแล้วครับไม่ลดแล้ว260,000
พี่ชายดีอะไรพี่
ขี้งก
ไม่ดึงนะเดี๋ยวพี่ให้คนเดียวเลขอะไรครับ
ได้ได้ได้ครับพี่
คุณผู้หญิงเลขอะไรครับ
เลข
ฮัลโหลเพื่อน
คุณผู้หญิง
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
1524ครับคุณผู้ชาย
ห้าดอกใช่ไหมเพื่อน
อ่ะครับเอาไปหารับเอา
โอเคเพื่อนโอเคเบลล่างเลยเพื่อนเบลล่าง
โอ้ยคุณหนูบาท
อะไร
เอามา
อะไรครับ
เอามาคุณอะไรอะโทรศัพท์มาทำไมเนี่ยโอ้โหคุณหิวมันไม่มีตังค์แล้วทั้งเนื้อ
เฮ้ยหิวของเกิน อะไร
อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่า
ทั้งตัวเหลือแค่นี้
อย่าร้องดิคุณจะมาร้องอะไรเนี่ย
พี่ตีมเขาให้โทรศัพท์หนูมาเนี่ยเขาบิดของพี่
อะไร คุณก็ไปหาเราเอาสิ
ขำอะไรขำมากปะครับขำมากเหรอ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรครับ
ตัวขำมากหรือเปล่าฮะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
ที่ตัวทำให้คนคนนึงเป็นอย่างนี้ตัวมีความสุขมากใช่ปะ
เลขอะไร เลขอะไรครับเลขอะไรดีๆเลขอะไรครับเลขอะไร เมื่อกี้เลขอะไร
1524ครับ
เอาไปเช็ดหน้าไป <laughs> ร้องไห้อะ
ไม้30 แล้วก็ copper 20
ทองเหรอ bro
ให้แก๊งรับไหม
เนาะ
เอาดีๆดี
ทอง copper เนี่ย
1535ใช่ไหม
ทอง copper อะพอรับอยู่
อืม
รับหมดอ่ะ
2015
กวนตีนว่ะ
มีเยอะเหรอ
มีอยู่พี่
ครับขออ่ะเลขอะไรนะ
10กว่ากล่อง
ได้ได้ได้
ผมไปทำ
152425ไปจำของไผ่มาละ
ขอให้ติดครับสู้ๆครับ
โอเคเนาะ
น้องๆคนไหนซื้อไบเบ
ผมครับผมปูตูเนียมครับ
ซีลิน
ปูเนี่ย1535น้อง
ว่าไง
426
426ค่าอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ silver 20 เม็ดไง
ให้มาแล้วเหรอ
ผม ID 1871ครับพี่
ไม่มีเลยของไม่เข้าตัว
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ติดนะ
ขอบคุณครับ
ชิว
ฮัลโหลครับมี silver ขายอีกไหมครับ
silver ครับเอากี่เม็ดครับ
โตนะครับ
เอากี่เม็ด
เอา 10ครับ
เม็ดเท่าไหร่อ่ะ
เม็ดละ500
โอ้เดี๋ยวผมถามน้องผมนึงนะเอ้ยติม silver เม็ดเท่าไหร่วะน้อง
เม็ดละ1,200พี่เม็ดละพันอ่ะ1,200อ่ะไม่เกิน
มีคนบอกมาแล้วลุงซื้อ GDB 2นะคันนู่น
2036
ผมเลข1535ครับเม็ดละพันครับ
คุณคือเกินไปป่ะ
ก็น้องบอก1,200บอกให้คุณ200เลยเนี่ย
1,200โหเราขายให้คุณเป็นเท่าไหร่เอง
เอามาบอกว่า900ก็ได้เอา10ไป9 10
เราอ่ะแต่ราคากระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
1535เลขอะไรครับ
1524
1524ใช่ไหม
อืมไม่ค่อยว่างหรอครับ
เอาไปหาเช็ดรถนะครับแล้วก็ไปหา <laughs> silver
ตัวทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะฮะ
อะไรคุณก็ไปเช็ดรถดิคุณก็ไปหา
เลขอะไรครับ
เช็ดรถดิเผื่อได้ silver อะไรของคุณเนี่ย
คนไหนที่ขายปูนให้ผม
เลขอะไรเลขอะไร
ผมครับ
ตรงนี้เลยพี่คนจ่ายตังค์ผมอยู่นี่
ไม่เอาดีกว่าโจรกลับใจ
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
1524ครับขอบคุณครับ
เอาไปดูล้อก่อนครับเดี๋ยวผมเอามาให้ไปนึง
เป็นบ้ากะฮะ
อันนี้ผมเก็บไว้อยู่ในตู้
ขำอะไร
อยู่ในตู้ครับอยู่ในตู้
มีความสุขมากเหรอ
อยู่ในตู้ครับโทษที เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับเรียกอะไร
ถ้ารอบนี้ตัวกวนตีนิงนะ
เอ้ย ทำไมคุณให้มา20,000อ่ะมันเม็ดเท่าไหร่เอง
ก็คุณบอกเม็ดละพันเอา20เอ้ยเอากี่เม็ดนะ เอา20ก็ได้20ก็ได้
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
โอ้ยถามรอบที่เท่าไหร่แล้วอ่ะเรายังจำเลขคุณได้เลย
1524
อืม
ถามอย่างนั้นแหละครับจำได้ ขอให้ติดครับขอให้ติดครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ว่างแล้วเหรอครับ
ไม่ว่างครับยืนขายของ
แต่ไวเบผมต้องรอ
นึกว่าตายไปแล้ว
มันติดกัน
ยืนขายของอยู่แล้วเห็นว่างไหมล่ะ
ก็เรื่องของคุณครับ
ลงเปล่าอะไร
ครับผม
กระเป๋า517พี่
ไม่ตีอะครับมายืนทำอะไรครับเนี่ยตีเดียวครับอาวุธ
ถ้าเหลือค่อยเอามาคืนนะน้อง
ได้พี่ได้
กลัวไม่ติด
โอ้ติดอยู่แล้วครับตีตอนเนี้ยใช้ปูตัวเนี้ยมันก็ติดครับ
เจอครับลุง
ไม่คือตีไวเบ
ผมครับผม
ไวเบค่ะ3 เม็ด
ผมเลข1761
ติดอยู่แล้วครับ
1761
คุณรู้ได้ไง เราไม่ได้ดวงดีแบบคุณ
ขายปูตัวเนียมครับ ขายปูตัวเนียมครับขายปูตัวเนียมครับพี่ ขายปูตัวเนียมครับพี่ชาย มีใครซื้อปะ
น้อง1761
ได้ยินไม่ได้ยิน
ขายปูตัวเนียมครับมีใครซื้อไหมครับ โอ้โห
ขายปูน40 ลูกครับ
มีปูนอยู่800ถุงขายปูนครับมีใครรับเหมาหมดไหมตรงนี้
กระเป๋า
โอ้ไอ้บ่าว
ครับพี่ว่าไงพี่ชายครับพี่
มี EXP ขายก็
EXP เอาเท่าไหร่อะ
ใช่ใช่ใช่
1716ค่ะ
เพื่อนเอาเท่าไหร่เพื่อน
สักปันสองปัน
เลข1084
เดี๋ยวผมแบ่งให้400แล้วกันเด้อ
1084
เอา
เลข5เด้อ
นะครับ
เออ
1924นะเพื่อน
พี่ชาย
ใช่หัว
หมด20,000นะครับผมว่าไง
มี70 เม็ดขายปะครับ
มีครับมาดึงนะ เลขอะไรพี่ชาย
ฮัลโหลครับพี่ชายน้ำมันเฮดมี EXP ขายอีกไหม
มีครับ
2036ครับ
เลขอะไรนะไอพี่เบ้า
2036
เลข463
ผมเลข1535ครับ20,000ทั้งหมด
หมื่นนะครับ
เลข5นะ EXP อ่ะ
ได้ครับ
50ใช่ไหม
ใช่ครับมันเลข5แล้วตอนเนี้ย1535ครับ1535ครับ
คุณ
ขอบคุณครับพี่บ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณ
ครับครับครับ
ขอปูน10 ถุงได้ปะ
ได้ครับได้ ไอเงาเท่าไหร่เองไอ สายฟ้าเองเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่
เอา10ใช่ปะ
70 อันครับเท่าไหร่
แค่7ใช่ปะ
ใช่ครับผม
มันไม่เท่าไหร่วะไอเจอไอติมเม็ด7มันไม่เท่าไหร่วะน้อง
เจ็ดเม็ดละประมาณพัน
1,000ก็10,000เลขอะไรน้อง
เลข2064ครับ
พี่เลข1535น้อง
เด็ดเท่าไหร่นะพี่
เด็ด1,000อ่ะ1535น้อง
พี่เจษอีก2 นาทีนะพี่
เออเดี๋ยวขายของให้คนนี้ก่อน1535น้อง
พี่สาวหัวขาครับอีก3,000ขอเหมาได้ไหม
ได้ครับ
ปืนหนึ่งใช่ป่ะพี่
โอเคครับ
ครบแล้วครบแล้วไม่ต้องให้แล้ว
พี่เจษกระเป๋าอะไรพี่ผมเอาครีมให้ก่อน
1535น้อง ขออนุญาตงัดนะน้องชาย
ตัวงานที่สปอร์ตพี่ กระเป๋า1329
เดี๋ยวไปพี่เอาปูนให้เขา
ได้ครับพี่
เลขอะไร
เฮ้ยคุณติดหมดเลย
เราจะเอาปูนอีกมั้ยเนี่ยเลขอะไร
บอกว่าขาดเพชรเจ็ดอยู่นี่อะครับ มันไม่เอาแล้วก็ได้ครับ
อ๋อผมว่าแล้วติดหมดแล้วผมบอกแล้วถ้าตีอ่ะยังไงติด สินมาสิ
ถ้ามากับคุณก็คงติดไปนานแล้วแหละ แต่แบบลืมกันไปแล้วไง
ลืมเลยครับ
ลืมกันแล้วไงครับ
ไม่ลืมครับไม่ลืม
1084
ไม่เคยลืมเหมือนกันครับ
5 คิง
ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมไปงานกันร้านก่อนนะครับ
ครับ
ครับผมไปสินมาไปกับพี่ปะ
ไปครับพี่ ผมมากับแฟนพี่เอาโคโมดะมา
งานไหนก่อนอ่ะ
มือสองครับพี่ เอ้ยไอ้ร้านกลางพี่ร้านกลาง